สวัสดีค่ะ พระอาจารย์วันนี้จะมารีวิวขายของ มารีวิวกันเลย
ค่ะ
วันนี้มาซื้อกับข้าวค่ะ
วันนี้จะรับอะไรดีคะ
มา รับแล้วก็แล้วก็มีกับ
มีแตงโม มีส้ม
แล้วก็มี
กะหล่ำปี
แล้วก็มี
มี สับปะรดสตรอเบอรี่กล้วย
แล้วก็มีส้ม
ข้าวโพดองุ่น
ด้วยนะคะ
เอาอะไรคะส้มเหรอคะ
ใช่ มันคือที่
เอาอะไรคะ
รู้แล้วนะคะ วันนี้มาซื้อกับข้าวค่ะ
วันนี้ซื้ออะไรดีคะ
วันนี้มาซื้อ ซื้อชื่อแตงโมค่ะ
เอาแตงโมไปทำอะไรทานคะวันนี้
แตงโมมันคือที่แตงโมแตงโมแตงโม
แตงโม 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 แตงโมลูกโตๆหวาน
แตงโม แตงโมมันคือหวานหวานมาก
ๆรับอะไรดีคะ รับอะไรคะ
เออ ฉันเอ่ย
อะไรคะ
ฉันขาอันนี้ได้ไหมคะ
อะไรคะกะหล่ำปีเหรอคะ
สลับปีค่ะ
วันนี้จะทำอะไรรับประทานเหรอคะ ผัดกะหล่ำปีเหรอ ไหนจะรับอะไรอีกคะ
แล้วก็กับเนี้ยได้ไหมคะสับปะรด
ตอนนี้จะทำอะไรอ่ะสับปะรด หืม
มันคือสับปะรดสับปะรดสับปะรด
อะไรติดที่ศีรษะอะไรติดที่หัว
มันคือสับปะรดสับปะรด
ขายจ้า ขายจ้า
ค่ะ
รับอะไรดีจ้า ผลไม้มีหลายอย่างเลยจ้า
แล้วก็ มากับเขาแล้วก็กับเนี้ยได้ไหมคะ
เอาฟักทองไหมจ้าเหลือครึ่งเดียวเองจ้า อะไรคะ ปลาเหรอคะ
เดี๋ยว ปลาค่ะ
ปลาตัวละสามสิบค่ะ
โอ้ ปลามันคือที่
มีตังค์ไหมคะ
ไม่มีค่ะนี่ค่ะ
ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยคืนแล้วเหรอคะ ขายจ้า ขายจ้า
จ้า
เอาแครอทเหรอคะ ยี่สิบบาทจ้า
นี่ค่ะ
ฮะ ไหนตังมีตังเปล่าคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วทำไงอ่ะ
มันมูชี่ค่ะ
หืม
มัน พอดีมันคือชี่ค่ะ
รับอะไรอีกคะ
ลาชีค่ะ
เอ้ยไม่เอาค่ะ พูดไปบอกพูดเลย โอเคค่ะ เอารับอะไรอีกคะ
ร้านนี้ค่ะ
อะไรคะนั่นคืออะไรล่ะคะ มะเขือเทศเหรอ
มะเขือเทศ
หืม
มันคือว่าเขือเทศ ที่มันอือได้อะ
หืม
ที่มันอือได้
อะไรอีกได้คะ เออ